สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้วันเข้าเมืองนะคะ มาซื้ออาหารไทยนะคะ มาซื้อสินค้าไทยของหมดค่ะวันนี้ วันนี้วันมากับเพื่อนฟิลิปปินส์นะคะ แมลานีแล้วก็เทเลสานะคะ วันนี้เรามาร้านฟิลิปปินส์นะคะ ที่ขายของเอเชียนะคะ วันก็จะมาซื้อของที่วานไม่มีนะคะ อยู่ที่บ้านก็คือปลาจ่อมนะคะ แล้วก็มีพวกไอ้น้ำมันงานะคะ จะไปทำซูชิให้ลูกชาย นี่นะคะราคาของสินค้าของขึ้นมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ราคาสินค้าแพงมาก ดูค่ะซอสไอหอยนางรมค่ะทุกคน สี่จุดแปด ยูโรนะคะ แต่ก่อน สาม ยูโรค่ะ ดูสินค้าขึ้นเท่าตัวเลยค่ะทุกวันนี้ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะคะ วันก็จะไม่ซื้อนะคะ อาหารไทยไอสินค้าไทย อันไหนที่พอแทนกันได้ที่ Italy นะคะ ถูกกว่าแล้ววันก็จะใช้ตัวนั้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีปาร์ตี้เท่าไหร่ค่ะทุกคนค่ะ สินค้าแพงมากจริงๆอยู่บ้านเรานะคะ เพราะว่าอาหารก็พอใช้จ่ายได้เนาะที่นี่ก็คือมันแพงมาก เหมือนกับบ้านเราเปรียบเหมือนบ้านเราเนาะคนไทยอยากกินสปาเกตตี้ถือว่าแพงเลิศหรูแล้ว ที่นี่ใครได้กินอาหารไทยนะคะ ถือว่าเลิศหรูแล้วค่ะทุกคน แพงมีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยแพงกว่าอาหารอิตาเลียนเลยค่ะ อาหารเอเชียของนำเข้าวันก็เลยเอาราคานะคะ ของสินค้าแต่ละชนิดนะคะ มาให้ทุกคนดูนะคะว่าแพงขนาดไหน ไม่ต้องอิจฉานะคะ คนคนไทยที่อยู่เมืองไทย พวกคุณโชคดีมากเลยค่ะ ที่ได้กินอาหารไทยไม่ต้องจ่ายแพงแบบนี้ เงินเดือนนะคะ สองพัน อยู่ยากมากเลยค่ะ เพราะค่าใช้จ่ายค่าครองชีพที่นี่แพงมากๆ ดูค่ะราคา ขนาดมาม่านะคะ ดู หนึ่งจุดแปด ยูโรนะคะ ซองหนึ่ง นี่แหละค่ะ นี่ก็คือร้านขายของฟิลิปปินส์นะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะส่วนมากจะจะมีของฟิลิปปินส์นะคะ สินค้าจากฟิลิปปินส์นะคะ จะมีเพื่อนฟิลิปปินส์เยอะมากเลยค่ะ คนฟิลิปปินส์มากเลยค่ะ ที่ซาเลโนที่เมืองนี้นะคะ ร้านนี้เป็นร้านประจำของคนฟิลิปปินส์นะคะ มีทุกอย่างที่เขาต้องการ ข้าวก็ถุงละ สามจุดแปด ยูโรนะคะ คูณไป สามจุดแปด คูณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด หนึ่ง ยูโรเท่ากับ สามสิบแปด นะคะ คูณไปค่ะ ดูค่ะทุกคน ดูราคาค่ะ ว่ามันแพงขนาดไหน ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะซื้อเลยค่ะทุกคนค่ะ อันไหนที่ใช้แทนกันได้ เราก็ใช้แทนกันเนาะ นี่แหละค่ะบรรยากาศในร้าน ที่นี่ร้านขายของเอเชียเยอะค่ะ ที่เมืองซาเลโนเพราะว่ามีคนเอเชียเยอะ คนฟิลิปปินส์เยอะมากเลยค่ะ มาทำงานที่นี่มาตั้งรากฐานอยู่ที่นี่เป็นเป็นแม่บ้านนะคะ เขามาทั้งครอบครัว นี่ก็คนฟิลิปปินส์นะคะ ที่วานมาด้วยนี่ร้านเล็กๆเองค่ะ แต่มีแต่ของสินค้าฟิลิปปินส์นะคะ มีครบทุกอย่าง ส่วนมากจะเห็นแต่คนฟิลิปปินส์ค่ะมาที่นี่ วานคนไทยคนเดียวค่ะ มากับเพื่อนฟิลิปปินส์นะคะ ดูค่ะบรรยากาศในร้านเล็กๆค่ะ แต่มีทุกอย่างนะคะ นี่แหละค่ะ วานมากับเมเลนีและก็เทเลสานะคะ มาซื้อของร้านเล็กๆนี่นะคะ คนขายก็เป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ ทุกคน ร้านเล็กๆแต่มีทุกอย่าง ก็เลยนำภาพค่ะ วันนี้เข้าเมืองนะคะ มาซื้อสินค้า
Come, come si dice?
เทเลซ่านะคะเขาขับรถมา
สวัสดีค่ะ
วานนั่งรถเข้ามานะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ขับมาจากปฏิปายะนะคะ to ซาเลนเนาะ
Dopo mandami questa cosa qua, Giovanni.
นี่ยังแจ๋วอยู่นะคะ หกสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ เทเลซ่า อายุ
Io faccio video.
เยอะแล้วแต่ยังสาวอยู่เลย เราก็จอดรถไว้ข้างๆนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเมืองซาเลนโนนะคะ มีร้านอาหารทุกอย่างเลยค่ะทุกคนค่ะ เป็นเมืองที่ใกล้กับทะเลนะคะ ที่วานเคยมาถ่ายวิดีโอตั้งหลายครั้งนะคะ ส่วนมากจะถ่ายที่ใกล้กับทะเลนะคะ วันนี้วานอยู่ในเมืองค่ะ เข้ามาในซอยข้างในนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าเราซื้อของเสร็จนะคะ จะพาทุกคนเดินเข้าไปในเมืองนะคะ ทุกคน ไปดื่มกาแฟกันค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศถนน วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะทุกคนค่ะ คนจะมาเดินเยอะมาก เพราะว่าเป็นเมืองที่สวยมากติดกับทะเลนะคะ เมืองซาเลโนนี่สวยมากๆเลยค่ะทุกคน สถานที่ช้อปปิ้งก็เยอะด้วยค่ะ ดูบรรยากาศไปพร้อมกันค่ะทุกคน ระหว่างสองข้างทางนะคะ แต่ซาเลโนมันอยู่ในเมืองนะคะ สินค้าก็จะแพงกว่าที่ปฏิปายาหน่อยนะคะ ที่ปฏิปายานะคะ ส้มเขียวหวานก็หนึ่งโลก็หนึ่งยูโรนะคะ ก็ประมาณ สามสิบเจ็ด บาท แต่ถ้าซาเลโนนะคะ ก็แพงขึ้นมาหน่อย ส้มเขียวหวาน หนึ่งยูโรยี่สิบเซนต์หรือประมาณหนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์นะคะ ก็แพงขึ้นมาสี่สิบห้าบาทประมาณนี้ เพราะว่าอยู่ในเมืองค่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนค่ะ เมืองซาเลโน เป็นเมืองที่สวยมาก ช้อปปิ้ง แล้วก็เป็นเมืองที่เขาประดับไฟได้สวยงามมากๆ วันนี้ท้องฟ้าดีค่ะ มีแดดทั้งอาทิตย์เลยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ ที่ซาเลโนนะคะ ที่ทางใต้ของเราค่ะทุกคน นี่นะคะ อยู่บนภูเขาค่ะทุกคนมีหิน นี่เป็นชั้นเป็นชั้นเหมือนญี่ปุ่นเลยเนาะ เหมือนญี่ปุ่นเหมือนเกาหลีเลยเนาะเมือง เขาสร้างบ้านอยู่บนภูเขาแข็งแรงมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ดูบรรยากาศดีมาก วันนี้ที่ซาเลโนนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ ทุกคนมีแดดสองอาทิตย์แล้วค่ะ ดีใจมากๆเลย อาทิตย์ก่อนฝนตกทุกวันเลยค่ะ วันนี้ก็เลยมาเดินนะคะ เป็นโอกาสดีนะคะ เดี๋ยวพากันไปดื่มกาแฟนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปถึงร้านกาแฟแล้วเราถ่ายอีกรอบเนาะ โอเคค่ะ เรามาถึงร้านกาแฟนะคะ เรามาถึงแล้วค่ะ วันนี้วานสั่งคาปูชิโน่นะคะ นมผสมกาแฟค่ะ แล้วก็โคซองนะคะ ไม่มีอะไรอยู่ข้างใน เปล่าๆนะคะ ทั้งสามเลยค่ะ สั่งเหมือนกันหมด นี่ค่ะ ที่ซาแลโนค่ะทุกคนค่ะ คาปูชิโน่ก็จะแพงกว่าที่ปฏิปายานะคะ ที่นี่สองยูโรห้านะคะ ต่อหนึ่งแก้ว แต่ถ้าปฏิปายาก็หนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะ ก็จะต่างกันอยู่ในเมือง กับอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ราคาก็จะต่างกัน นี่แหละค่ะบรรยากาศ ร้านกาแฟเยอะมาก กาแฟกับพิซซ่าเยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ได้รูปหัวใจมาด้วย คาปูชิโน่ของเรานะคะ กาแฟจะดังมากเลยที่นี่ ที่ Italy นะคะทุกคนค่ะ เขาก็จะทานคู่กับโคซองค่ะพวกนี้ นี่นะคะ ที่วานสั่ง สามคนเหมือนกันเลยค่ะ โคซองก็ หนึ่งจุดห้า ยูโรนะคะ ก็ประมาณ สี่สิบห้า บาทโคซอง หนึ่งชิ้นนะคะ กาแฟก็ประมาณ เจ็ดสิบ ไอ้คา คาปูชิโน่นะคะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะคะ ต่อแก้ว ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ หลังจากเราดื่มคาปูชิโน่เสร็จนะคะ วันพาทุกคนนะคะ ไปเดินตรงศูนย์กลางของซาแลโนนะคะ ที่ทุกคนจะมาเดินบ่อยมาก จะมีห้า จะมีร้านขายช้อปปิ้ง ขายของเยอะมากๆ ขายเสื้อผ้าช่วงนี้ลดราคาค่ะทุกคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากปีใหม่แล้ว ช่วงนี้สินค้าลดเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นช่วงวันเสาร์คนก็จะมาเดินที่นี่เยอะมาก เพราะเป็นเมืองที่สวยงามค่ะ เมืองซาแลโนนะคะ มีคนจะมาเดินเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน หลังจากดื่มคาปูชิโน่เรามาเดินย่อยหน่อยค่ะทุกคน เดินย่อยเดินถ่ายรูป ของสวยเห็นของสวยๆงามๆหน่อย นี่แหละค่ะ ตรงศูนย์กลางนะคะ ข้างขวานะก็จะเป็นทะเลนะคะ ติดกับทะเล เขายังประดับช่วงถ้าเป็นช่วงเย็นเนาะเขาจะประดับไฟสวยมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นเมืองที่น่าเดินน่าท่องเที่ยวมากๆเป็นเมืองที่สงบค่ะเมืองซาเลโน เมืองที่สะอาดสงบ แล้วก็สวยงามมากเลยค่ะเหมาะกับการมาท่องเที่ยวมากๆห่างจากเมืองของวานขับรถมาก็สามสิบนาทีเลยค่ะนั่งรถไฟมาก็ประมาณสิบห้านาทีหรือสิบนาทีค่ะถึง ตรงนี้ค่ะ ทุกคนเดินดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าชอบร้านไหนสินค้าตรงไหนนะคะ
Juan, mandamela tutta, eh.
Sì, si do tutto.
È bella proprio questo telefono, mannaggia la miseria.
Tita, maganda pa nga eh. Nakaganon talaga oh.
Oh, tu?
Tita, one time si Francesca, oh, may nakita daw siya Pilipina dito.
Sino?
Ginanon daw siya oh. Pag ginanon ni Francesca, sabi ko, kasi si Francesca, di ba, sabi ko, hindi ka paano dito eh, kapwa natin Pilipina eh.
Sino, what?
Che? Vai Andri. Vai. โอเค หลังจากช้อปปิ้งเสร็จนะคะ ถึงเวลาต้องกลับไปปฏิปายาแล้วค่ะทุกคนค่ะ เที่ยงครึ่งแล้วค่ะ ต้องกลับไปทำกับข้าวให้พ่อลูกนะคะทุกคน เราช็อปเต็มที่แล้วค่ะ ได้ของที่ต้องการแล้วนะคะ นี่ขอให้ทุกคนดู เรานั่งรถไปด้วยกันนะคะ ดูวิวสองข้างทางไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน วันก็ขอจบไปกับคลิปที่เดินทางกลับนะคะ ทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ นานๆจะลงคลิปทีค่ะทุกคนค่ะ ต้องยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ ที่ยังไม่ลืมกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะห่างหายไปนานหน่อยค่ะ กับวิดีโอหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพยายามนะคะ หาวิดีโอที่ใหม่ๆมาให้ทุกคนชมนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ